พอทอดเสร็จแล้วมากินกับยายละเอียดเลยค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า จะทอดให้กรอบนอกกรอบนอกนุ่มในนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัก กินด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า อร่อยอร่อยนำกันด้วยค่ะด้วยหอม หอมน่ารับประทานหอมแล้วนะคะเริ่มหอมแล้วจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัก กินด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า อร่อยอร่อยนำกันด้วยค่ะด้วยหอม เมนูทอดน่องไก่อาหารยายละเอียดวันนี้ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า ละเอียดมาอยู่ด้วยค่ะเด้อเมนูทอดอีกแล้วนะคะ วันนี้กินของทอดอีกแล้ว หอมเลยค่ะบ๊ายบาย อร่อยอยู่แล้ว พลิกไปพลิกมาพลิกมาแล้วก็พลิกไป แล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ กินเห็ดมาหลายเวลาแล้ววันนี้ก็เลยขอ ทอดน่องไก่นะคะ ทอดน่อง วันนี้ขอกินของทอดนะคะกิน เห็ดมาหลายเวลาแล้วจ้า เพื่อนๆทำแบบง่ายๆนะคะเมนู ทอดน่องไก่นะคะ ละเอียดมาอยู่ด้วยค่ะเด้อเมนูทอดอีกแล้วนะคะ วันนี้กินของทอดอีกแล้ว ค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ เมนูทอดน่องไก่อาหารยายละเอียดวันนี้ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า หอมหอม ทอดน่องไก่นะคะ หอมน่ารับประทานหอมแล้วนะคะเริ่มหอมแล้วจ้า เริ่มหอมแล้วนะคะ พอทอดเสร็จแล้วมากินกับยายละเอียดเลยค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัก กินด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า อร่อยอร่อยนำกันด้วยค่ะได้หอมแล้วเพื่อนๆทำแบบง่ายๆนะคะเมนู ทอดน่องไก่นะคะ หอมน่ารับประทานหอมแล้วนะคะเริ่มหอมแล้วจ้าหอมจ้า เมนูยายละเอียดมื้อนี้ก็ เฮ็ดง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัก กินด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า อร่อยอร่อยนำกันด้วยค่ะได้หอม พอทอดเสร็จแล้วมากินกับยายละเอียดเลยค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า อันนี้ขอกินของทอดนะคะกิน